แบ่งปันพี่น้องชาวริวทุกคนค่ะ วันนี้โอจะมาส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้จากริวนะคะ หรือรายได้จากบนอากาศนะ โอจะบอกว่าอย่าเพิ่งไปท้อ ให้ทุกคนอดทนทำไปทำไปเรื่อยๆค่ะ วันหนึ่งที่มันถึงจุดของเรา มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือคลิปของเราจะปังหรือไวรัลขึ้นมา ดังนั้นความอดทนการลงคลิปสม่ำเสมอ มันจะเป็นการเปิดเส้นทางให้กับเรา อย่าเพิ่งไปท้อ อย่าเพิ่งไปเลิกทำค่ะ เพราะโอกาสในการสร้างชีวิตสร้างตัวตนของเรา มันคือช่วงเวลาเนี้ยแหละที่ดีที่สุดแล้ว พอเราสามารถมีช่องเป็นของเราเอง เราสามารถเป็นผู้กำกับเป็นผู้แสดงในช่องของเราเองได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงิน จ้างผู้กำกับจ้างช่องทีวีอะไรมาถ่ายทำเราเลย ดังนั้นนะตอนนี้มันคือโอกาสดีๆแล้ว อยากให้ทุกคนทำคลิปลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ ลงด้วยความสุข ลงด้วยความสนุกสนาน แล้วสักวันหนึ่งมันจะถึงเวลาของเรา แต่ถ้าเราหยุดทำก็เท่ากับว่าเราล้มเลิก มันคำว่า